ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนี่ยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดูเดือดเลือดพล่าน
ดุเดือดใช้คำว่าดุเดือดได้เลย
ดูเดือดเลือดพล่านหมายถึงแบบมันนู้นเนี่ยว่าเน่เน่เน่ happy มากกับการเดินทางไม่ไม่เคยเสียใจเลยค่ะ ทุกทุกการตัดสินใจอะไรต่างๆนานาเนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลย ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องร้าย
คำว่าดุเดือดนี่คือรีวิวชีวิตนะคะ ในวัยเนี่ยตอนนี้ ยี่สิบหก ปีค่ะ เนเน่ไม่เคยเสียดาย เพราะว่าตั้งแต่อายุ เจ็ดถึงแปด ขวบ เนเน่พรนับพันเธอทำตามฝันมาตลอดค่ะ มีไปประกวดร้องเพลง ทำโปรไฟล์ส่งโมเดลลิ่ง เป็นนักแคสเกมก็เคยมาแล้ว พากย์เสียงนางแบบ ซึ่งทุกอย่างเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะคะทำให้ไม่มีปัญหาค่ะ เมื่อไปทำงานในระดับโปรจริงๆทั้งการปรากฏตัวอยู่บนเวที Produce Camp สองพันยี่สิบ หรือว่าช่วง สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นรายการวาไรตี้แหละค่ะ ประกวดร้องเพลง ค้นหาวงไอดอลหน้าใหม่ของจีน แล้วก็ได้เดบิวต์เป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปจีนนะคะ ทรี โอ ทรี บงบงเกิร์ลค่ะ จนวันนี้เนเน่เนี่ยเป็นที่รู้จักในนามเจิ้งไหนซิน ไอดอลแดนมังกรสายเลือดไทย ที่พยายามทั้งแต่งเพลงเองร้องเอง มีฐานแฟนนี่แน่นเลยค่ะ คติประจำใจของเนเน่นะคะ ก็คือทำต่อไปค่ะ ไม่มีเปลี่ยนแผนสักวันจะต้องสำเร็จค่ะ
มีแน่นอนว่าทุกคนเป็นมนุษย์ก็นั่นต้องมีท้อมีเหนื่อยเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ว่าก็แค่ทำมันต่อไปไม่ยอมแพ้ หนูให้กำลังใจตัวเองยังไง หนูก็แค่เป้าหมายของหนูคือแบบ โอ้ ถ้ายังไปไม่ถึงอ่ะ ก็ต้องไปให้ถึงสิ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ถึงแหละ ถ้าไม่ใช่พรุ่งนี้มันก็ต้องเป็นแบบ อีกสามปีข้างหน้าหรือห้าปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้ามันก็ต้องถึงให้ได้อะเพราะหนูรู้สึกว่าถ้าเราท้อหรือเปลี่ยนเส้นทางเราเปลี่ยนแผนอะ สิ่งสิ่งที่ทำมามันจะสูญค่าเลย
ด้วยเป็นคนดังเชื้อสายไทยค่ะ ไปไหนใครก็ชอบถามถึงของดีประเทศไทยกับเนเน่นะคะ ซึ่งเนเน่ตอบและตัวเองชอบทุเรียนค่ะ เลยภูมิใจนำเสนอทุเรียนมาก ถึงขนาดเคยมีคลิปไวรัลนะคะ เป็นเนเน่ถือทุเรียน present ในรายการไลฟ์มาแล้วค่ะ งานในไทยค่ะ เนเน่พรนับพันบอกว่าอาจจะไม่ได้มากนักนะคะ แต่ว่างานที่จีนตอนนี้มีซีรีส์ด้วยเรื่อง Confess Your Love คู่กับนักแสดงดาวรุ่งส่งจี้หยางค่ะ ออกอากาศเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม แต่สัปดาห์นี้จะได้เจอกับเหล่าอะตอม หรือว่าแฟนๆในไทยนะคะ ในงานเนเน่ First Birthday Fan Meeting in Bangkok ค่ะ